เงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่นทำสิ่งใดจงลุล่วงลาบเลื่อนอายุยืนปลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ดีสุขีวันเกิด
ให้ได้สมดังฝันใฝ่
เฮ้ยะ
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน
เฮ้ยะ
ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ยศศักดิ์
ให้คนรักมากมีดาบถือ
ดาดเดือ
สิ่งใดจงรู้ล่วงลาบเลย อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอายก เดี๋ยวน้องบอยยกให้
อธิษฐาน
อธิษฐานหรือยัง
ตั้งจิตอธิษฐาน
เรียบร้อยแล้ว
ครับ ขอให้ปีนี้จงเป็นปีทองนะครับสำหรับคุณแม่อ๋อยนะครับ มีความสุขอายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มไทรให้ไอ้ลำโพร่มไทรให้กับลูกลูกหลานหลานทั้งทางนี้แล้วก็ทางหนองคายนะครับ ครับเจริญรุ่งเรืองนะแม่นะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ตลอดปีเลยนะครับเอาเป่าได้เลยครับแบบเนี้ย
เกมินหรือยัง
ของเกมินเหมือนกันอวยพรรวมกันเลยรวมกันเลยครับผม
เรา
เขาอธิษฐานกันเราอยู่แล้ว
รวมกัน รวมกันให้ยายเป่าด้วยให้
เป่าเป่าเร็วเร็วเป่าเป่าแม่เป่าเป่า เออ
อ้าว
ใช่ โยใช่โยใช่โย ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ส่งไปมีกี่คนเลย
มีความรู้สึกยังไงนะครับ
โอ้ยดีใจหลายลูกเลย
คุณแม่ครับของขวัญเล็กๆน้อยๆจากคุณลูกครับผม คุณแม่อ่ะลูกมอบให้แม่แล้วสุขภาพนี่เพื่อสุขภาพโดยเฉพาะครับคุณแม่ครับ คุณลูกอธิษฐาน จะเป้า เก่งก่อนนี่เขาถ่ายวิดีโอนะครับไม่ได้ถ่ายรูป ไหนไหนอวยพรให้แม่หน่อยครับ
ป้าก็บอกว่าเป็ดจะบอกไปเนี่ย
เอา ก็ว่าตามภาษาเรานี่แหละเราคิดอะไรก็ว่านั่นแหละ
ให้อีแม่เด้อจ้า
เอาว่าไปเลยว่าไปเลยนุ่นนมมองหน้าแม่เลยไม่ต้อง
บอกให้เอาไปเนี่ย ให้อีแม่มีความสุขเด้อค่ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นลมโพลมไทรของลูก อยู่ชัยภูมิแล้วก็ลูกอยู่หนองคายเด้อแม่เด้อ
ไปเอาไปแล้วเมื่อกี้ในซีนเนี้ย
จ้ะ บัดนี้ให้อีแม่อายุมั่นขวัญยืนร่ำร่ำรวยรวยเด้อแม่เด้อจ้ะสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีปีใหม่พร้อมเด้อแม่เด้อ
อ๋อคือว่าบ่เปลี่ยนคือบอกเก่งแท้ โอ้ย
เขาพูดไม่ค่อยเก่งหรอกแต่เขาก๊อปปี้ของผมเลยแหละเมื่อกี้เนี่ย เล่นก๊อปปี้เราทั้งหมดเลยอ่ะ
ตัดเค้กหน่อยหลานอยากกิน เห็นไหม ให้คุณยายตัด
ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเดียวดาย
บอกให้ยายตัดเค้กมีดก็ไม่เอามา ครับผม
ขอบคุณฟ้า สวรรค์ ที่ให้เราได้มารักกัน แต่งเติมชีวิตของฉันเติมฝันให้เต็มหัวใจ ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เธอมั่นใจ ในศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายให้เธอมั่นใจได้เลย ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน
กินของยายเลย
ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ
จุ๊บแก้ม
อยากขอบคุณอีกพันครั้งฉันว่ามันคงยังน้อยไป ในตอนนี้ไม่มีคำไหนจะอธิบายใจฉัน ตอนนี้พูดได้คำเดียว ขอบคุณที่เธอรักกัน แต่นี้และทุกวันฉันจะรักเธอคนเดียว ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน
Thank you ขอบคุณมากครับ รวยๆนะครับขอให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนโอมเพียง รับรองตลอดปีสวยไหมน่ารัก แซ่บ
โอ้ชี้จ้องเลย
ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน
กระดุมไม่มี
จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอ รักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันและเธอ จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอ รักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันและเธอ
แม้ว่าวันนี้ เธอจะทำผมไม่ได้รักก็ตาม แต่ผมจะขอดูแลและรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักผม
ขอบคุณแบบไหนฮะ
Thank you.
ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
น้ำเด็กน้อยที่มีรอยยิ้มสดใสที่ผมไม่เคยลืม
ไม่ไปด้วยกันนะ
เราสนุกกันมากเพราะบ้านเราอยู่ไม่ห่างกัน